นี่ที่ปลูกเนี่ยกี่เดือนนี่ กระหล่ำ
อันนี้ดี
เขาเรียกว่าเอาชื่อก่อน
อายุกะหล่ำปลี
กระหล่ำปีเราเนี่ยเหรอ
ครับเดือนครึ่ง
เฮ้ย ไอ้กระหล่ำปีที่แถวๆสมมติว่าผมไปที่ ลมเก่าลมอะไร
พัก ครับ
แบบนี้ป่ะที่ดอยบนดอยป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เลยครับ
อันนี้กี่เดือน
นี่เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งๆเราจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ถ้าเป็นหน้าหนาวอยู่ที่มัน2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนครับ
2 เดือนครึ่ง
ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่3 เดือนถึง4 เดือน
แล้วมันตกไปโลเท่าไหร่ครับรู้ไหม
แต่มันหัว ถ้าเป็นหน้าหนาวหัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ2 โลถึง3 โลถ้าเราใช้น้ำหมักเราปรุงดินดีๆหัวหนึ่งถึง5 กิโล4 กิโลตก
5 กิโลและราคาตลาดตอนนี้โลเท่าไหร่รู้ไหม
ถ้าในสมาชิกของทางอาจารย์นุเขาขายกิโล60 บาทแต่ผมขายตัวบ้านเราแค่กิโล40 บาทเอง
6 5 30 หัวนี้จะถ้าหัวนี้ถ้าใช้จุลินทรีย์จะตกไป5
ถ้าเป็น
โลก็มันหัวละ300 บาท6 5 30
ถ้า
นี่
เป็นช่วงหน้าร้อนอ่ะหน้าร้อนจะอยู่กิโลผมขายกิโล50 บาท
อันนี้เดือนกว่า
กะหล่ำปลีเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดูแลยาก
นี่เดือนกว่าครับ นี่เดือนกว่า
นะครับ ถ้าเป็นกะหล่ำปลีเนี่ยคือพูดง่ายคือหนอน 100% ต่อให้ใครบอกว่าปลูกได้ มาลองดูเลยถ้าไม่ใช้เคมีนะลองดูเลย
แต่ที่ใช้ไหมนี่
ไอ้นี้ไม่ใช้เลยผมจะอัดด้วย BT แล้วก็บิวเลียไว้เรื่อยๆตลอดป้องกันไว้ก่อน
BT สวัสดีบอก
มันจะไปเคลือบ
วิธีไงรู้วิธีว่าทำยังไง
มันจะ พวกหนอนใช่ไหมพอหนอนจะลงปุ๊บผมก็อัดเลย
โอ
ป้องกันหนอน
้
คนนี้จะดีมาก
ผักแต่เป็นสารชีวพันธุ์
เนี่ย
ถ้ามันโดนตัวมันปุ๊บพวกนี้มันจะไปทำลายระบบอาหาร
เข้าใจไหมครับ
ต้องเดินย่ำไม้กลางนะ อย่าเดินนอก ครับเดินไม้กลางเดินกลางเดินไปเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเดินไปเลย
เรา
แต่เขาแบบ
แล้วครับมันเป็นเชื้อราทิน
ถ้ามันมีเชื้อรามัน
ตัวมีเชื้อราเยอะเลย
เชื้อราไม่เกี่ยวสารไล่แมลงใช้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
ใช้ไม่ได้เลยพวกเชื้อรานี้ผมสู้มากอันนี้ผมลดทั้งเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะลามไปใบอื่นหมดเลยเนี่ยมันจะเป็นลามไปใบอื่นหมดเลย
แมลงก็แมลงพี่เนาะ
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อันนี้ก็เป็นแก้ใช่ไหม
เนี่ย มันจะลามไปใบอื่นหมดเลย
อย่างนี้ อย่าง BT พี่อะไรเนี่ยใช้ไม่ได้เหรอเมื่อกี้
บีทีมัน
บีทีเป็นพวกหนอน
ข้าหนอนใช่ไหม
BS
BS ใช้พวกเชื้อรา
BS เชื้อราแล้ว
ง่ายๆนะถ้าเป็นอินทรีย์นะ ถ้าจะเป็นอินทรีย์มันจะกรอบ
เพิ่ม BS มาอีกเยอะ
BS เชื้อรา
เชื้อรา
ใบเขาจะกรอบมาก ใบเขาจะกรอบ ใบเขาจะกรอบ เนี่ย
BT BT BS
ผัก เนี่ยกรอบมากเนี่ยผักมันจะกรอบอย่างเงี้ย ผักอินทรีย์ 100%
นี่ใช่ไหม ถ้าหักเนี่ย แล้วที่เราแสดงว่าที่นายไปซื้อวันนั้นน่ะ ใช่เลยนะเนี่ยแบบนี้แหละที่มันขายอยู่ครั้งนิดเดียวที่งานวันนั้นมีอยู่เจ้าหนึ่งมันกรอบมากท่าน
มันกรอบ
เนี่ย
เนี่ย
หักดูได้เลยเนี่ยหักใบทั้งเนี่ยลองหักดูใบเนี่ย
มันจะกรอบ
หัก
อันเนี้ยน้ำหมักผมก็ใส่โอ่งไว้หมักเนี้ยไว้ราดเนี้ย ก็ลดตลอด ไม่เคยขาด
ปอกเลย
ใส่เนี่ยผมผสมในโอ่งแล้วก็ราดรดเอา เราราดตลอด ถ้าเป็นหน้าหนาวจะเจอหนอนชอนใบอีกพวกกระหล่ำนี่จะไปสู้ตอนหนาวก็คือสู้หนอนชอนใบให้ได้
ถ้าฝนเนี่ย
<laughs> นี่สำคัญมาก
อันนี้คือมันยังไม่ขึ้นห่อใช่ไหม
ยังครับยังครับนี่มันขึ้นห่ออันนี้ที่แรกผมจะโละแปลงแล้วนี่มันก็ยัง
ครอบจักรวาลอ
<coughs> ผมเอาน้ำละลดมันก็ขึ้นต่อ
ยู่
ผมก็เลย <coughs> ก็เลยปล่อยไปก่อนเพราะว่ามันเน่าหมดแปลงเลยฝั่งนู้นก็เน่าหมดเลย
ยูนิเวอร์แซล
ไหนที่มันเหมาะกับปลูก
ใช่ครับ
ฤดูไหนด้วย เพราะว่าอย่างตระกูลแตงก็จะเป็น
ถ้าเป็นคือที่ดินตรงเนี้ยคุณหมอมันดินมันอิ่มตัวน้ำมันอิ่มตัว
นี่แหละดูดิอันนี้เนี่ยนี่อันนี้ติดนะเนี่ยติด
ครับทีนี้ฝนตกหนักหนักปุ๊บพอน้ำมันเข้ามามันก็ขังพอขังปุ๊บครับผม ใช่
ในแดงเขาไว้
ครับผมทีนี้ผมต้องมายกชั้นแบบนี้
ก็เอามาผสมปุ๋ยเป็นปุ๋ย
ครับผมอันนี้
ดินมันไม่ได้หายใจแบคทีเรียมันไม่ได้หายใจ
มอคคารี่ <laughs> อันนี้ผมทดลองปลูกมอคคารี่ อันนี้ถ้าหน้าหนาวจะใหญ่กว่านี้เห็นไหม อร่อยมากอินทรีย์อร่อยมากผมปลูกอร่อยมาก ยอดหวานอร่อยผมเอามาผัดเด็ดๆมันลองผัดกินดูอร่อยมาก
อันนี้เป็นปุ๋ยอันนี้เขาขายกิโล
อันนี้จะเทียบกับอายุเขานะถ้าเทียบกับเด็กอายุ18 ปีได้ไหม
นี่ครับ
เกินเนี่ย
จ้ะ18 ปีมันจะ
ต่อไป ผมจะ ทำเป็นเกษตรยุคใหม่ทฤษฎีใหม่ทั้งหมด
รู้อีก 18 ปีเจอปัญหา
เราใช้เน้นใช้ว่าใช้เนื้อที่ให้มีประโยชน์จัดการสูงสุดให้มีประโยชน์สูงสุดกับเนื้อที่ ครับบางคนที่เขามีเนื้อที่น้อยๆแล้วเขาอยากจะสร้างประโยชน์ให้ได้มากแต่เขาไม่สามารถที่จะทำยังไงผมก็จะทดลองแบบนี้อย่างข้างล่างนะเราสมมติว่าเราเป็นแปลงยกชั้นอย่างเงี้ยเป็นหรือเป็นอันนี้ผมเป็นไม้มาก่อนถ้าเป็นปูนเสาปูนขึ้นมาปุ๊บข้างล่างเราขุดเป็นบ่อหรือเอาเป็นพยางก็ได้หรือเป็นบ่อปูนซีเมนต์ก็ได้ข้างล่างเราสามารถที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงปูหรือเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยผมเอาเลี้ยงในแดงเพราะว่าผมต้องไว้เป็นอาหารปลา
แหนแดง
เพื่อการลดต้นทุน ตรงนี้และเราก็ใช้สอยเนื้อที่ของเราให้มันเกิดประโยชน์แบบสูงสุด
ปลูก
เนี่ยตรงนี้ดีกว่า
มันปล่อย
ครับผม
แหนแดงแล้วเราต้องมีปลาด้วยไหมคะ
ถ้าเอาปลานิลลงด้วยก็เสร็จเรียบร้อยหมด
เสร็จหมด
<laughs> ครับแล้วก็จะไม่เหลือ ครับ
ไอ้แหนแดงที่เราเอาไปลงวันนั้นที่เราไปเยี่ยมที่เปียงเตียตา
แล้วจะให้เกิดประโยชน์ อันนี้อย่างแปลงเนี้ย ที่ผมเร่งเอาออกไปขายตามจริงอ่ะมันงามมากเลยนะผักงามมากแต่ทีนี้เนี่ยครับเชื้อราแบบเนี้ย
ลุงเลิมเนาะ ลุงเลิมที่นา
พอมันลงปุ๊บ มันจะลามเลยเนี่ยมันจะลามไปตัวอื่นหมดเลยมันจะไปหมดเลยเนี่ยตัวนี้ตัวละเชื้อราเนี้ยถ้ามาปุ๊บมันไปหมดเลย ผมอัด ไตโคเดอร์มา 3-4 วันติดกันไม่ไหว ตัดดีกว่า
เชื้อรากำจัดเชื้อรา
ใช่พยายามจากเชื้อราเพราะมันไม่ไหวมันเป็นหนักเพราะว่าพอเราฉีดไปปุ๊บ ฝนก็ลงฝนก็ลงฝนก็สาดฝนก็ลงเล่นเล่นเล่นอยู่ครับ
อินทรีย์ก็เหมือนเป็นหมอผักเนาะ
ใช่ครับเป็นอะไรที่มันยากมาก
กุ้งวันหนึ่งเนี่ยกุ้งอยู่ในใช้เวลาอยู่ในพื้นที่เนี่ยใช้เวลาอยู่ในแปลงเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงครับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่ตี 5
ตั้งแต่ตี 5
ถึงทุ่มหนึ่ง บางทีผมก็เหนื่อยแบบผมก็ไปนอนเล่นอยู่2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็
ตั้งแต่ตี 5เลยเนาะ
ครับลุกตั้งแต่ที่5เพราะว่าทุ่ม 6 โมง6
เพราะมันต้อง
โมงทุ่มหนึ่งผมต้องฉีดน้ำหมักกับ
นั่นแหละ
ฉีดพวก สารชีวพันธุ์ต่างๆครับผม
มันต้องมาเรียนรู้การพัฒนาการของต้นไม้ของเราด้วยเนาะพืชผักของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
หญ้าแบบมันสวยขนาดไหน
<laughs> งามเลยอ่ะ
แข็งแรงหญ้า
ก็ใช่ไงพูดถึงเนี้ย
ใช่ครับ เนี่ย
ดูแลธรรมชาติมัน
ถ้าเราทำผมจะเอาแปลงนี้ของผมเป็นต้นแบบ
สมบูรณ์แบบไม่งั้นมันเราจะใช้แต่ระบบดูแลด้วย
ทฤษฎีใหม่
อย่างเดียวมันสู้ไม่ไหวอะ
ให้การว่าให้การใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด และเป็นแปลงที่ จะไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้น
ยินดีมากนะครับวันนี้ ทางเจ้าของฟาร์มนะเสียกุ้งให้พวกเราทีมงานมาเยี่ยมนะครับก็สุดยอดจริงๆตัวอย่างของเสียอินทรีย์ของอำเภอลำดวนเราครับสุดๆเลยนะครับขอบคุณมากครับอันนี้เก็บไปผมก็ว่าที่ร้อยตรีอดิศักดิ์วิโสรัมนะครับนายอำเภอลำดวน วันนี้ก็ต้องพาคณะมานะครับมีท่านเกษตรอำเภอท่านประหยัดนะครับแล้วมีท่านคุณหมอจินดาท่านปลัดอำเภอ นายแล้วก็ผู้นำท้องที่นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางอสมผู้ช่วยแล้วก็ทางพี่น้องทาง ข้าราชการของทางกระทรวงเกษตรของเราได้มารับได้ความกรุณาจากเจ้าของฟาร์มเนาะนะครับทางกุ้งนะครับเรียกแต่ชอบเรียกแต่กุ้งแต่ชื่อจริงชื่ออะไรเนาะ
ธนสินครับ
ธนสินนะครับ
ธนสินแช่มคุณทศ
ก็วันนี้นะครับถือว่า ได้ประสบการณ์ชีวิตนะครับที่เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้ว่านะครับการที่เราดำเนินชีวิตโดยเกษตรอินทรีย์ 100% เนี่ยนะครับ ชีวิตของเราก็จะ ยั่งยืน 100% เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ขอบคุณทางเจ้าของฟาร์มนะครับที่ทำให้ผู้ใหญ่ของผมเนี่ยทำผู้ช่วยของผมทางอสมผมไม่เคยขนาดอยู่กับดินแท้ๆเนี่ยอยู่กับดินไปถึงว่าอยู่พื้นที่แห่งนี้เลยที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ10 กว่าไร่นะของฟาร์มของกุ้งเนี่ย ก็ได้เห็นอะไรที่ภูมิความรู้ที่เกิดจากการกระทำจริงของกุ้งแล้วเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะ มีความภาคภูมิใจว่ายังมีคนรุ่นใหม่นะครับมีคนรุ่นใหม่ที่ทำให้พื้นแผ่นดินแห่งนี้นะครับเกิดความอุดมสมบูรณ์และความปลอดภัยกับตัวเองก่อนแล้วนะก่อนจะถึงชุมชนนะครับดังนั้นต้องมีการใจกล้าแล้วก็เป็นคนที่ใจเด็ดจริงๆนะครับที่จะทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ได้ 100% วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะไม่ว่าเรื่องตั้งแต่การเตรียมการแนวคิดของเขา คือว่าเตรียมให้พร้อมนะครับฟังแล้วสรุปเลยว่าเขาต้องเตรียมสรรพกำลังเตรียมอาวุธให้พร้อมก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรไม่ใช่ไปเสี่ยงทำเอาดังนั้นสังเกตนะครับว่าตั้งแต่ดินตั้งแต่ออกเป็นปุ๋ยหมักน้ำหมักตั้งแต่น้ำทุกธาตุทั้งหมดเนี่ยต้องเตรียมให้พร้อมหมดเมื่อเตรียมความพร้อมและพร้อมรบแล้วนั่นคือสิ่งที่ ไม่มีทางแพ้นะครับนี่คือผู้ชายคนนี้นะครับต้องขอบคุณเนาะในนามของอำเภอลำดวนและก็ส่วนราชการทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณหมอด้วย นะครับคุณหมอให้แนวคิดแล้วก็ดึงผมไปในไลน์กลุ่มของเกษตรอินทรีย์นะครับที่หยัดผมก็ได้ไลน์ส่งต่อพวกเราโดยเฉพาะผู้นำหมู่บ้านนะท่านผู้ใหญ่บ้านของเรานะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของผมเนี่ยอสมเนี่ยท่านคือแกนหลัก ทำก็ทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีเครือข่าย ถ้ามีเครือข่ายเมื่อไหร่นั่นน่ะนั่นแหละคือความที่เขาว่าเราบ้านั่นแหละไอ้คนที่ว่าเราเนี่ยคือเขาบ้าเองนะครับเรื่องจริงนะครับ ระยะเวลาพิสูจน์คนนะตรงนี้นะฝากเครือข่ายอย่างเดียวเลย ฝังความรู้ฝังชิปอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องลงมือทำด้วยนะครับ เห็นไหมครับเขาทำงานแต่ตี 5ถึงเกือบทุ่มหนึ่งทำไมเขาต้องไปตรงนั้นเราเรียนรู้จากเขาตรงไหนเรียนรู้ว่าหนึ่งเนี่ยทำไมไปตั้งแต่เช้ามืดหนึ่ง อากาศหายใจก่อนเพื่อนที่ตื่นสายแล้ว ใน24 ชั่วโมงเนี่ยเวลาเท่ากันนะคนเราเนี่ยบางคนไม่มีเวลาไม่ใช่ ไม่มีใครได้25 ชั่วโมงนะวันหนึ่งอะ ตื่นมา24แต่ทำไมเขาถึงทำได้ตั้งแต่ตี 5ถึง1 ทุ่มเขาจะรู้เลยว่าคะน้าไอเนี้ยเมื่อวานไม่มีดอกเมื่อวานไม่มีใบแต่เช้ารุ่งขึ้นมีแล้ว เคยใช้อินทรีย์เมื่อก่อนกว่าจะโผล่ออกมาแต่ตอนนี้ อินทรีย์เพราะเมื่อก่อนเคมีตอนนี้ใส่อินทรีย์มันโผล่ปุ๊บมาแข็งแรงมานั่นคือความทำไมเขาเห็นแต่เช้าก่อนเพื่อน นี่คือสิ่งที่จะเป็นได้เรียนรู้ตรงนี้เล็กๆน้อยๆ นะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็นายอำเภอก็จะพยายามเต็มที่แหละที่มาวันแรกเลยที่มาอยู่28 พฤษภาคมพยายามเรียนรู้จากคุณหมอหาข้อมูลต่างๆ ไปทุกที่แล้วท่านเกษตรอำเภอไปทุกจุด51หมู่บ้านเนี่ย ผู้ว่าเราคือว่าสุวพงศ์เราก็ต้องการมากนะครับคนแบบเนี้ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เนี่ยต้องการมาก แต่เราก็ไม่มีเพียงพอที่จะ ทำให้นโยบายของท่านสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรศรีได้ 100% อันนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้ผู้นำทุกท่านนะเนาะนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณทางกุ้งนะกุ้งจะขอบคุณอะไรก็คุยกับทางพี่ๆน้องๆหรือท่านคุณหมอจะเสริมอะไรก็ เชิญนะพี่หยัดเชิญเลยครับเชิญท่านเกษตรเชิญครับ
ก็ ในนามของสำนักงานเนาะถ้ามีปัญหาเรื่องโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถให้คำปรึกษาได้แล้วก็มีอะไรก็ประสานกับน้อง
ครับ
น้องไปได้นะ ในวิทยาการใหม่ๆที่ยังไม่รู้เราก็จะหามาให้นะฮะเหมือนที่ BS อะไรที่ยังไม่ทราบ เราก็จะหามาให้แล้วก็ ถ้าต้องการตรวจ ผลผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะประสานให้เพราะว่าเราต้องสมัครเพราะการตรวจผลผลิตของผักเนี่ย จะต้องมีต้นก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้มาตรวจทุกคนทุกอย่าง คือถ้าเราจะตรวจเรื่องผักเรื่องสลัดก็สลัดออกเขาถึงมาตรวจต้องเก็บตัวอย่างถ้าจะตรวจเรื่องฝรั่งก็ต้องเก็บลูกฝรั่งไปตรวจอย่างนี้นะคะวิธีการตรวจเขาจะตรวจประมาณนี้เพราะฉะนั้นมาตรวจเราอาจจะมีผักอยู่ 2-3 อย่างก็ตรวจก็ได้ใบรับรองว่าเราได้ผ่านการตรวจแล้ว GAP อินซีอย่างนี้ค่ะเราก็จะได้ใบตรงเนี้ยเพื่อจะไปการันตีเรา
ไฟเซอร์
ว่าเราทำอินทรีย์จริงนะเราทำพืชปลอดภัยจริงนะอย่างนี้
ทางวิชาการ
แต่ถ้าเรามาพูดเองอย่างนี้ว่าเอ้ยเราทำอินทรีย์ 100% อินทรีย์ 100% เนี่ยไม่มีใครมารับรองเราน่ะ มัน
ครับเราได้ลงตัวเอง
ไม่มีใครเชื่อถือความเชื่อถือมันไม่มี เพราะฉะนั้นก็อยากฝากตรงนี้คือถ้าอยากอะไรก็เดี๋ยวประสานน้องอยู่ตำบลลำดวนเนาะติดต่อกันได้นะคะก็
ได้ครับ ครับผม ได้ครับ
เอาเบอร์โทรกัน
ได้ครับ
แล้วก็จะได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ตรวจโดยเฉพาะมาอย่างนี้นะคะก็ฝากตรงนี้นะคะ
เชิญคุณหมอเชิญครับคุณหมอจินดาเชิญ
ไม่มีอะไรค่ะ ก็ให้กลุ่มเรามีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็จะต้องรู้จักกันนะคะ
อืม
ชุมชนเองก็ต้องรู้จักกุ้งนะคะที่รู้จักสวนที่นี่
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่เองที่มาเพิ่งมาใหม่เองเนาะก็รู้จักกุ้งค่ะ
ครับผม
วันนี้เตรียมของเ
จริง
เดี๋ยว
ของพี่แบบได้ขอแบบของกินได้ทันทีนะคะ
เออ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับครับครับ
โอ้
อืม
ทำกับข้าวไม่เป็น
เออครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้ำใจ
ขอบคุณ
ทางกุ้งนะนอกจากจะให้ความรู้แล้วก็ยังมอบสิ่งของให้ด้วยเนาะ ครับขอให้ได้
พี่เกษตร
กลับไปหากุ้งล้านเท่าหมื่นเท่าเด้อ
อันนี้ ผมนี่ให้คุณ
อันนี้พี่เอากล้วยแล้วกันเนาะ
ผมกระหล่ำ
กระหล่ำใช่ไหม
กับกล้วย
อืมอืม
พี่อยากถ่ายรูปกับกระหล่ำตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
ขอบคุณมาก
อันนี้เดี๋ยวผมถือให้
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะแจกให้ทุกคนนะครับอันนี้